ยกรัฐมนตรีเตรียมแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกและบทบาทสำคัญของภูมิภาคเอเชียในการขับเคลื่อนความร่วมมือทางเศรษฐกิจรวมทั้งชี้แจงนโยบายและมาตรการด้านเศรษฐกิจของไทยในการประชุมสุดยอดอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีสมัยพิเศษค่ะเพื่อฉลองครบรอบความสัมพันธ์ ยี่สิบห้า ปีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีสมัยพิเศษ เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ความสัมพันธ์อาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีกับผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน เลขาธิการอาเซียน และประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม ที่นครปูซานสาธารณรัฐเกาหลี เป็นการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้นำถึงแนวทางการส่งเสริมความร่วมมืออาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีในอนาคต ตลอดจนประเด็นในภูมิภาคและระหว่างประเทศที่สำคัญอาทิ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการจัดการภัยพิบัติ นอกจากนี้ที่ประชุมจะให้การรับรองแถลงการร่วมในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีความสัมพันธ์ว่าด้วยวิสัยทัศน์ของหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ ระหว่างอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีภายใต้กรอบแนวคิด สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและการแบ่งปันความสุข นายกรัฐมนตรียังได้รับเชิญบรรยายพิเศษในการประชุมสุดยอดภาคธุรกิจอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมคู่ขนานในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม โดยนายกรัฐมนตรีจะแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสถานการณ์และอนาคตของเศรษฐกิจโลก และบทบาทสำคัญของภูมิภาคเอเชียในการขับเคลื่อนความร่วมมือทางเศรษฐกิจ รวมทั้งการเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบาย และมาตรการด้านเศรษฐกิจของไทยอาทิ การปรับแก้ระเบียบที่เกี่ยวข้อง การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม เศรษฐกิจดิจิตอล และเศรษฐกิจสีเขียว ส่งเสริมความเชื่อมโยง รวมทั้งการพัฒนาเขตเศรษฐกิจตามแนวชายแดน ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีจะมีการหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีปักกึนเฮ แห่งสาธารณรัฐเกาหลี และเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลาม หารือความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และขยายความร่วมมือทวิภาคีในด้านต่างๆระหว่างกันด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน